เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอาเฮากะสิไปที่ลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะใน คู่ที่จับคู่เด่นให้เพื่อนๆไปก็คือเป็นเลขสามสิบสามคู่เพื่อนๆว่าไว้ไว้เส้นว่าจับเลขมาบ่เบิดไว้เส้นว่านะครับในสูตรที่หนึ่งอ่านี่เอาเฮาเอาสูตรนี้เป็นสูตรหลักเนาะสูตรหลักนะครับเนาะ มันจะมี แต้มแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ด หนึ่งสองสามสี่อ่านะครับเนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ด เฮาเริ่มเอาแต้มสามนะครับก็คือสี่เก้าเนาะสี่เก้าแต้มสามเฮาบริวงสีแดงนั่นเองนะครับเนาะเราต้องวงสีแดงนะครับเนาะวงสีแดงครับ วงสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็ห้าแปด ห้าแปดสามแต้มนะครับสามแต้ม หกเจ็ดนี่ก็สามแต้มเจ็ดหกก็สามแต้มแปดห้าก็สามแต้มศูนย์สามก็สามแต้มแต่ว่าสี่เก้ากับห้าแปดทำไมไม่วงสีแดงนะครับเพราะว่าอ่านะครับเนาะในตัวนี้มันก็ติดตัวเด่นมาด้วยนะครับติดแต้มสามนะครับชนแต้มสามในสองคู่นี้นะครับสองคู่นี้จากตัวนี้นะครับสี่สิบสามคู่ก็โอเคแล้วถูกต้องแล้วเนาะนี่นะครับวงสีแดงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่ห้านะครับเนาะสี่สิบห้าคู่นะครับตัวนี้ สี่สิบห้านะครับ นะครับตัวนี้ก็จะต้องได้เป็นที่สามสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็นสามสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องต้องเป็นสามสิบห้าคู่นะครับตัวนี้นะครับสามสิบห้าคู่นะครับเนาะต้องเป็นสามสิบห้า นะสามสิบห้าคู่อ่านะครับเนาะสามสิบห้าเอาเอาออกแบบนี้เลย ลบดีไหมลบดีกว่านะนะครับมันบ่ชัดเจนเนาะเอาเบิ่งออกกี่หรอก สามสิบห้านะครับ มันก็ต้องเพิ่มมาอีก นะครับ เก้าสี่นะครับตัวนี้เนาะเก้าสี่เอาใส่ตรงนี้เลยเนาะ เพิ่มเก้าสี่มา แล้วก็ห้าแปดนะครับห้าแปด ห้าแปดตัวนี้เนาะห้าแปดนะครับตัวนี้ห้าแปดใส่ตรงนี้เลยเนาะห้าแปด เอาได้สามสิบห้าคู่ นะครับอ่าสามสิบห้าคู่ทั้งหมดเลยนะครับบานที่นี่นะครับเนาะใน step นี้นะครับเราจะเอา step นี้ก่อนเลยนะครับพ่อสิไปที่พระเอกของเราก่อนเนาะพระเอกนะครับเอาพระเอกของเราก่อนนะครับพระเอกของเรานะครับเนาะพระเอกของเรามาเกิดมาเลยนะครับเนาะพระเอกของเรานะครับในงวดนี้ก็เป็นงวดที่ร้อย สี่สิบสองนะครับร้อยสี่สิบสองเข้าต่อเนื่องมาเป็นงวดที่สี่ผ่านไปนะครับเข้าต่อเนื่องเนาะ นะครับถ้ามันพักแล้วเราจะนับหนึ่งใหม่นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่แปดเก้าแปดเก้าหนึ่งสามสามมาหลักสิบออกสามสองนะนะครับอ๋อสามสองเนาะนะครับ มาที่นี่นะครับเนาะนะครับ มาที่นี่นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวเก่าแปดเก้าหนึ่งสามได้ตัวเก่าครับ แปดเก้าหนึ่งสามนะครับเพื่อนๆ พระเอกของเราได้ตัวเดิมนะครับแปดเก้าหนึ่งสาม ถ้าแปดเก้าหนึ่งสามนะครับเอาจับเลยนะครับแปด เก้า หนึ่ง สาม ตัวเดิมเนาะ แปดเก้าหนึ่งสามนะตัวไหนมีแปดเก้าหนึ่งสามนะตัวสามนี่ก็จะเป็น ตัวสามนี่ก็จะติดสามทั้งหมดเลยสามนะครับเนาะสาม ไปที่ตัวสามนะครับสามก็จะเป็นสามสี่ นะครับสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับสาม นะครับสี่ สี่สามก็มีสามนะครับนะสี่สามก็มีสาม นะครับ สี่ห้าไม่มีสี่หกมีสี่เจ็ดไม่มีสี่แปดมีสี่แปดนะ สี่แปดนะครับ ห้าสี่ ไม่มีห้าไม่มีสี่ห้าห้าไม่มีห้าหกไม่มีห้าเจ็ดไม่มีห้าสี่ ไอ้เก้าสี่มีเก้าเนาะเก้าสี่ นะครับเอาตัวเพิ่มมาละ นะครับ แล้วก็หกสามนะครับ มีสามเนาะ หกสี่ไม่มีหกห้าไม่มีหกหกไม่มีหกเจ็ดไม่มี เจ็ดสามก็มีสาม เจ็ดสี่ไม่มีเจ็ดห้าไม่มีเจ็ดหกไม่มีเจ็ด เจ็ดหกไม่มีห้าแปดตัวเพิ่มมามีแปดนะครับ ห้าแปดมีแปด แปดสามนะครับก็จะมีแปดทั้งหมดเลยแปด แปด สี่แปดห้าก็มีแปดแปดเก้าก็มีแปดนะครับ ศูนย์สามมีศูนย์ ศูนย์เจ็ดไม่มีศูนย์เก้ามีเก้า นะครับ หนึ่งหกมีหนึ่ง หนึ่งแปดก็มีหนึ่งหนึ่งเก้าก็มีหนึ่ง นะครับเอาละบัดนี้ใส่ลงโคงนะผีพงเขาวัดนะครับเฮ้ย เอาเพื่อนๆเคยเล่นบอใส่ลงโคงเคยเคยเล่นบอนะครับเพื่อนๆเคยเล่นบอนะครับเนาะอ่านักผู้ใดเคยเล่นใส่ลงโคงแสดงว่าโอ้โห นะครับเนาะ มาไกลมากแล้วนะครับเนาะใส่ลงโคงนะครับเนาะ ใครหูจักใส่ลงโคงแน่นะครับเนาะเอาแสดงตนหน่อยใครรู้จักใส่ลงโคงนะครับเนาะ อืมไปเล่นยุวัดนะใส่ลงโคงเล่นยุวัดหลายคนนะครับ จับมือกันเป็นวงนะครับแล้วก็หมุนนะครับเนาะเขาเอิ้นใส่ลงโคง นี่นะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะมันจะหมุนแบบนี้ตรงกลางไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะนะครับก็จะมีแต่อยู่ขอบๆนะขอบๆเนาะนะครับ ได้จะคู่ป่ะเนี่ยนะครับได้กี่คู่เนาะนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบบุ้ยลงตัวพอดีเลย ลงตัวเป๊ะเลยยี่สิบคู่นะครับยี่สิบคู่ ยี่สิบคู่เด้ตัววงสีแดงเนาะ นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะครับจับโดยแต้มนะจับโดยแต้ม นะครับจับโดยแต้มเด็กเด่นเข้ามาแล้วนะครับพระเอกมาแล้วได้ยี่สิบคู่ นะครับ นี่นะครับก็ยืนไปที่ชุดนี้ก่อนนะครับยืนไปที่ชุดนี้ก่อนยี่สิบคู่นี้ นะครับยี่สิบคู่นะครับเนาะนะครับ ในยี่สิบคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นตัวนี้นะครับชัดเจนเนาะ นะครับไม่ต้องแยกก็ได้เดี๋ยวเราจะไปแยกตอนที่เฮา เอานะมามามา มาจับนะเอาสูตรที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาจับ นะครับ คือเขาจะจับรอบเดียวเลยนะครับสูตรที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราจะจับรอบเดียวนะครับ จับรอบเดียวเลยนะครับเนาะจับรอบเดียวเลย แล้วก็ จะมีคิวของเลขดับด้วยนะครับในงวดนี้นะครับเป็นคิวของเลขดับนะครับงวดนี้เนาะ นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ใช่คิวของเลขดับนะครับ มันคิวเลขดับเท่ากับบอใส่นะครับเอาใส่ นะครับแล้วก็ นะครับในงวดนี้เป็นคิวของเลขดับแล้วนะครับ สำหรับเลข ทางพัฒนาของเรา นะครับในเลขชุดนี้นะครับถือว่าเป็นเลขชุดที่เดินดีเข้าดีมากนะครับแต่ว่าก็ผิดพลาดทางเทคนิคไปสองงวด สองงวดเนาะ นะครับอย่างไรก็ดีนะครับเลขชุดนี้ก็มีกุกกักบ้างเป็นบางช่วงแต่ว่าคันได้เดินแล้วก็ยาวนะครับเดินแล้วก็ยาวนะครับตัวที่ค้ำโยนี่ก็เป็นตัวที่เดินดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวที่ อ่า เด่นที่สุดเลยก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้จะยี่สิบงวดนะครับจะพักหนึ่งครั้งนะครับถือว่าเยอะมากนะครับสิบงวดสิบสิบงวดสิบห้างวดยี่สิบงวดสามสิบงวดพักครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเลขเด่นได้นะครับถ้าเพื่อนๆที่เลือกเอาไปวิ่งก็ได้นะครับเนาะจะเลือกเอาไปวิ่งก็ได้เดี๋ยวเขาจะมามาตัวอะไรจะเด่นในงวดที่ผ่านมาเด่นแปดกับเก้า เด่นแปดกับเก้าไม่มาเลยนะครับ ไม่มาเลยมาศูนย์นะครับเออมาศูนย์โอ้ มาศูนย์เลยนะครับนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ดีสูตรที่หนึ่งที่สองก็ตีตื้นขึ้นมานะครับถือว่าเป็น ตัวที่นะครับน่าสนใจมากเลยก็คือสูตรที่หนึ่งและสองนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยถ้าชนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะนะครับมามาเลยนะครับค่อนข้างที่สิโอเคเลยถ้าชนนะครับในสูตรที่หนึ่งและสองนะครับจากในงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งและสอง นี่นะครับก็ชนนะ ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้ามาเลยนะครับศูนย์ห้าพะนะนะครับศูนย์ห้าสูตรที่ห้านี่กับพะโลดแปดเก้าศูนย์มาศูนย์มาแปดอีกแปดเอ้ยเอมาศูนย์นะมาศูนย์เนาะนะครับมาศูนย์ตัวเดียว นะครับเอานี่นะครับสูตรนี้คักๆเลย สูตรที่ห้าเนี่ยสามตัวเนี่ย นะครับสามตัวนี่โอ้ยพ้นแล้วเนี่ยนะครับมาเลยนะครับ มาเลยเนาะนะครับ นี่นะมันชนเลขในของเขาเนี่ยชนแปดกับเก้าเนี่ย ชนแปดกับเก้าเนี่ยนะครับ แปดกับเก้าแล้วก็มาชนตัวนี้ด้วยนะตัวแปดเก้าศูนย์ตัวที่มาทุกงวดนี่เนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาเอางวดนี้นะครับคงจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะนะครับเลขหลักสิบหลักหน่วยของเขากระสีดวนๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไปคนละทางนะครับนานๆมาทีนึงเป็นนานๆเป็นเที่ยนึงนะครับเอางวดนี้ก็คงจะลงล็อกกันแล้วละงวดนี้คงจะลงล็อกกันแล้วนะครับเนาะเอาเราก็ถอนทุนคืนนะครับนะฝากไว้ก่อนนะครับฝากไว้ก่อนเพื่อนๆ ฝากไว้ก่อนละโอรานนะครับนะฝากไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าอ่าต่อไปเฮาก็จะถอนทั้งทุนทั้งกำไรพร้อมได้นะครับ ในงวดต่อไปเนาะนะครับทั้งทุนกำไรเดี๋ยวเฮาสิมาฟันธงนะครับฟันธงเลยคู่เดียวชุดเดียว นะครับเอาแบบแข็งๆเลยประมาณสักสามคู่เองเลย สามสี่ห้าคู่เนาะประมาณห้าคู่กำลังสวยเนาะห้าคู่กำลังดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟันธงให้เพื่อนห้าคู่กำลังดีนะครับเนาะเอาจัดไปนะครับเนาะจะหนักจะเต็มงวดนี้เลขมาดีมาสวยเดี๋ยวเราจะเข้ามาเบิ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับในงวดที่ผ่านมานะโอ้โหดแล้วนะครับสูตรที่หาก็คัก บ่ส้นมูจับคู่มาเลยนะครับโอ้คักคักคักครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดเจียวเพียงจะมีร้านเพื่อนไปเลยนะครับในคู่เด่นของเราได้ยี่สิบคู่เด้อเดี๋ยวนี้คลิปต่อไปเราจับ คู่เด่นเลยนะครับคู่เด่นฟันธงเลยเนาะเอาวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับสำหรับในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงจะมีนะครับร้านเพื่อนไปเลยนะครับเดี๋ยวในงวดนี้เราอาจอาจสิโอเคอยู่โอเคโอเคนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันก็สิบ่ไปถึงสามสี่งวดหรอกนะครับยังมากกันประมาณสองงวดนี่แหละที่ผ่านมานี่แหละนะครับนอกจากนั้นก็จะเขาล็อกแล้วนะครับเนาะนะครับผมในเลขมันตั้งหลายตัวนะครับน้อยๆมันจะไปตัวที่ เลขแปดตัวสองตัวเนี่ยพัดสอง เหลือสองตัวเท่านั้นที่บอกนะครับในหลักสิบนะครับ หลักสิบไม่ได้ถึงแปดตัวได้นะครับไม่ได้ถึงแปดตัว นะครับตัวที่บ่มีคือสามมาเสยในงวดที่ผ่านมาเนาะไม่มีสามนะครับมันออกสามสองเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับไม่มีสาม นะครับในหลักสิบไม่มีสามนะครับไม่มีสามมีแต่ศูนย์กับห้าสามไม่มีสามก็คือตัวนี้นะครับสามพระเอกของเรามีสาม หลักสิบไม่มีสามมีสามอยู่ในหลักหน่วยมันก็เป็นตัวกลับนะครับโอ้ยนะครับเนาะมันก็เป็นสองสามสองสามเป็นตัวกลับนะครับเอานะครับในงวดนี้นะครับจังหวะกันต่อสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะได้ไปที่ยี่สิบคู่นะครับยี่สิบคู่นะครับพระเอกของเรามานะครับได้ยี่สิบคู่สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ